สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจวันนี้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับประเด็นของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยฮะวันนี้แล้วนะครับการแข่งขันตัดสินชะตาของไทยกับเนเธอร์แลนด์จะเริ่มขึ้นนะแต่ก่อนอื่นสรุปเรื่องราวจากค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับกับผลการแข่งขันของแต่ละกรุ๊ปแต่ละทีมซึ่งแน่นอนครับได้ทีมที่เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว16 ทีมด้วยกันซึ่งแคนาดาครับเฉือนชนะสเปนครับ3-2 นะสเปนก็ตัวใหม่ไฟแรงเหมือนกันนะฮะโดมินิกันชนะเม็กซิโก 3-0 ตุรกีชนะบัลแกเรีย 3-0 จีนชนะโคลอมเบีย 3-1 โปแลนด์ชนะเคนยา 3-1 นะฮะโอ้โหเคนยาได้เซตจากโปแลนด์ฮะเหลือเชื่อครับพวกเคนยาในอุ่นเครื่องนี่แพ้เวียดนาม 0-3 เลยนะฮะแล้วก็เวียดนามหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาชนะเคนยานี่แหละเพื่อที่จะจารึกในชิงแชมป์โลกว่าพวกเธอจะเป็นแชมป์เอาชนะ 3 แต้มในชิงแชมป์โลกครั้งแรกเหนือเคนยาเพื่อเป็นประวัติศาสตร์นะฮะหลังจากในครั้งที่ผ่านมาเธอพ่ายแพ้ 0-3 ต่อเยอรมนีฮะสำหรับเวียดนามแล้วก็เป็นดราม่าเยอะเลยอันนี้เจอเคนยาเนี่ยถ้าแพ้เขาไม่ต้องพูดถึงครับนี่คือการหมายมั่นปั้นมือของเวียดนามที่จะอยากเอาชนะเคนยาให้ได้ซึ่งส่งผลต่ออันดับโลกครับถ้าแพ้ตกไกลแน่ๆไม่ต่ำกว่าอันดับ 26-28 นะฮะจะกลับสู่จุดเดิมเร็วๆนี้เวียดนามเจอเคนยาจะมีการวัดนะครับเรื่องของค่าคะแนนนะครับเยอะเลยนะเกิดมีการแพ้ชนะกันไม่มีใครยอมแพ้แน่นอนเพราะว่าเคนยากับเวียดนามถ้าแพ้ด้วย 3-0 เนี่ยถูกลบ 12 คะแนนเท่าๆกันนะฮะถ้าแพ้ 3-1 โดนลบอยู่ 9 คะแนนแพ้ 3-2 โดนลบอยู่ 6 คะแนนประมาณนี้ทั้งคู่อันดับใกล้เคียงกันลบฉ่ำมากหายเยอะมากนะฮะคะแนนซึ่งเวียดนามหวังว่าจะชนะเคนยาก็เช่นกันเคนยาก็บอกว่าเราไม่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเอา1หรือ2เซตเราจะสู้สุดตัวในเกมสุดท้ายนะฮะอาจัมโบ้ผู้เล่นของเคนยาบอกเอาไว้ไม่ได้มาเอาแค่1หรือ2เซตเท่านั้นนะหลังจากที่ชนะโปแลนด์ได้1เซตมาเพื่อชัยชนะเช่นกันนะคู่นี้เดือดจัดครับแล้วเคนยาเนี่ยเล่นดีมากนะในเกมข้างมือที่ผ่านมาบอลหนักตบแรงนะบล็อกก็สูงและทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชขึ้นแต่ละทีนี่แอนตัวสุดๆไปเลยเป็นบอลสไตล์บ้าพลังแต่ว่าอยู่ที่ระบบเท่านั้นแหละว่าจะดีเท่าเวียดนามหรือเปล่าส่วนที่ผมอึ้งสุดๆนะคู่ของญี่ปุ่นเฉือนชนะยูเครนไป 3-2 ยูเครนมาโคตรเซอร์ไพรส์เลยสงสัยยูเครนได้พลังข้าวเหนียวมะม่วงครับพวกเธอซื้อไปลองแล้วนะข้าวเหนียวมะม่วงไทยดีจัดเกือบสร้างความโกลาหลให้ญี่ปุ่นได้เหมือนกันก็ต้องดูฟอร์มญี่ปุ่นไว้นะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเข้ามาไขว้สายกับไทยนะฮะเกมนี้ยูเครนก็ใช้ลูกตบอันทรงพลังครับญี่ปุ่นคาดเดาและบล็อกจังหวะแรกได้ยากมากคือยูเครนออกนำญี่ปุ่นไปก่อน 2-0 ด้วยพวกเขา สร้างการบล็อกอันทรงพลังครับช่วงเซตแรกก็สู้กับอิชิกาวะแล้วก็ชนะ 27-25 เซต2ยูเครนสร้างความปั่นป่วนกับแนวรับของญี่ปุ่นโจมตีอย่างหนักหน่วงและน่าเหลือเชื่อที่พวกเขาชนะต่อ 25-20 แต่ญี่ปุ่นฮะมาฮึดครับยูเครนรักษาความตื่นเต้นเอาไว้ไม่ได้เนื่องจากผู้เล่นไม่ได้อยู่ในความฟิตเหมือนตอนแรกนะฮะญี่ปุ่นอดทนและเล่นเซต3ชนะไปที่ 25-20 เซตที่4เซตนี้เป็นเซตที่มายูอิชิกาวะนะครับโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นพาญี่ปุ่นชนะสุดดราม่า 26-24 ในเซตตัดสินครับทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ยูเครนแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความเฉียบแหลมในการป้องกันแล้วก็มายูก็ทำให้ญี่ปุ่นพลิกสถานการณ์กลับมาได้หลังจากการตามหลัง2แต้มก่อนที่จะเอาชนะไป 15-11 นะฮะคู่นี้ก็จะไปรอเจอระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งแน่นอนอีกทีมหนึ่งก็แข่งขันเช่นกันนะครับที่จะมีโอกาสเจอไทยเนเธอร์แลนด์นั่นคือเซอร์เบียฮะเซอร์เบียเอาชนะเคเมรูน 3-0 ครับชนะง่ายก็จริงแต่มันมีความช็อกอยู่ในเกมนี้ครับนั่นคือการกระโดดลงผิดจังหวะของบอสโควิดครับหัวใจหลักของทีมและก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของโลกด้วยนะครับเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทยนะบอสโควิดของเซอร์เบียซึ่งเธอนี่ก็น่าสงสารมากนะฮะร้องไห้เลยฮะเพราะรู้ว่ามันต้องเป็นอาการที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเพื่อนๆก็พยายามมาให้กำลังใจเธอมาบูมนะฮะที่เธอแฟนๆชาวไทยก็พยายามส่งเสียงเพื่อให้กำลังใจบอสโควิดด้วยเช่นกันนะครับซึ่งทางฝั่งแพทย์ผู้แทนของเซอร์เบียฮะบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาอย่างน่าเสียดายข้อเท้ามีอาการบิดนะหรืออาจจะเรียกว่าข้อเท้าพลิกก็ได้ตอนนี้กำลังติดตามอาการและดูแลเบื้องต้นอย่างเหมาะสมก็จะมีการนะฮะวินิจฉัยเพิ่มเติมแฟนๆจะได้รับข้อมูลมากขึ้นและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะจะพักนานแค่ไหนแต่เกมนะฮะเจอญี่ปุ่นเขาว่าจะไม่มีบอสโควิดลงสนามแน่นอนนะซึ่งผมคิดว่าเธอเองน่าจะเจ็บยาวนะลักษณะอาการเช่นนี้ถึงหายก็ไม่ควรเสี่ยงกลับมาลงเล่นในเกมต่อไปฉะนั้นแล้วนะครับการขาดไปของบอสโควิดแบบช็อกๆเนี่ยทำให้เซอร์เบียคิดหนักเหมือนกันในการเล่นรอบต่อไปเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าฟอร์มใน VNL เมื่อไม่มีบอสโควิดสภาพทีมย่ำแย่จนอยู่ท้ายตารางฉะนั้นสิ่งนี้อาจส่งผลมาที่ทีมที่จะเข้าไปเจอด้วยนะฮะอาจจะมีโอกาสมากขึ้นหรือเปล่าเมื่อไม่มีบอสโควิดแต่6คนที่เหลือที่ผมเห็นเล่นก็ดูไม่ธรรมดานะสำหรับเซอร์เบียนะอยู่ท้ายตาราง VNL เช่นกันก็ไม่ใช่ว่าจะกินกันได้ง่ายๆฉะนั้นมาดูกันว่าไทยของเราจะได้เจอญี่ปุ่นหรือเจอเซอร์เบียฮะแต่เซอร์เบียไม่มีบอสแล้วนะหัวใจหลักที่จะพลิกเกมให้กับเซอร์เบียไม่มีแล้วก็สถานการณ์นะครับหากไทยของเรานะจะเจอเซอร์เบียนะครับต้องไปดูที่ตารางคะแนนนะตอนนี้เซอร์เบียมีคะแนนที่ดีกว่าญี่ปุ่นนะเพราะว่าจำนวนเซตเยอะกว่าที่6เซตซึ่งถ้าว่าหากญี่ปุ่นชนะได้ญี่ปุ่นถึงจะพลิกกลับมานะฮะฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้ภายใต้ไม่มีบอสเนี่ยมีโอกาสสูงที่ญี่ปุ่นจะพลิกกลับมาชนะได้นะเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในอันดับที่1แล้ววัดกับอันดับที่2นะของกลุ่มซึ่งตอนนี้ไทยนำเนเธอร์แลนด์อยู่แต่ว่าถ้าไทยแพ้เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ก็จะพลิกกลับมาเป็นอันดับ1แน่นอนเซตเราดีกว่าเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่การวัดหน้างานกันตรงๆบอกเลยหยาบสุดๆเพราะเนเธอร์แลนด์เนี่ยทุบเรามาแล้ว 3-0 เนี่ยทุกเกมนะ 6 เกมติดแล้วมั้งเนี่ยฮะไทยปราชัยหมดเลย ตามหน้าสื่อนี่ก็คือไทยแพ้แน่นอน ต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์ไว้เช่นนี้ แต่ว่าเราอยากที่จะพลิกโมเมนตัมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสิ่งนี้ ซึ่งหากการชนะเกิดขึ้นนะครับเราจะบวกคะแนนช่ำๆเลยนะฮะถ้าชนะ 3-0 บวกอยู่ 18.49 คะแนน ถ้าชนะ 3-1 จะบวกอยู่ที่ 15.37 ครับยังเยอะอยู่ฮะชนะ 3-2 ก็จะบวกอยู่ที่ 12.24 นะครับโหดมากครับคะแนนบวกของไทยโอกาสสำคัญมาแล้ว ในบ้านเราเองสวีเดนยังได้ 2 เซตนะเราต้องพยายามนะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้ 2 เซตมาเนี่ยเราโดนลบเพียงแค่ 0.26 คะแนนเท่านั้นไม่สถานเท่าไหร่นักนะซึ่งตอนนี้นะครับผู้เล่นเราก็ถือว่าฟอร์มดีในระดับโลกด้วย คือส่วนบุคคลเนี่ยผู้เล่นของเราฟอร์มดีกว่าเนเธอร์แลนด์นะอย่าง top score ผู้ทำคะแนนสูงสุดเนี่ยพิมพิยากกรำเนี่ยทำไปแล้ว 42 คะแนนนะฮะอยู่ top 5 ของโลกเนี่ยฮะ top 5 ของโลกครับอันดับ1ฮักครับส่วนมือเซตของเรานะพรพันธ์เกิดปาดอยู่อันดับ 3 ของโลกสำเร็จ 89 นะฮะแต่มือเซตเนี่ยเบียดกับเนเธอร์แลนด์มาเลยนะเนเธอร์แลนด์ 86 วานเนี่ยนะฮะลิเบโร่นี่ก็เบียดกันแต่เราดีกว่านะปิยนุชอยู่อันดับ 5 ของโลกเช่นกัน ส่วนบุคคลดีกว่าแต่ระบบทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยค่าเฉลี่ยโหดกว่าเยอะ ซึ่งพิมพิชยาก๊กรัมย์นะฮะออกมาพูดแล้วพิมพิชบอกว่าเนเธอร์แลนด์เป็นทีมที่เล่นเร็วมากๆหน้าบล็อกก็สูงบอลเสิร์ฟก็ดี พวกเราพยายามทำการบ้าน เราหยุดพัก 1 วันก่อนที่จะศึกษาพวกเขาให้เยอะๆ แล้วก็เตรียมพร้อมเจอกับพวกเขาแล้วนะ หวังว่าแฟนๆ จะเข้าไปเชียร์กันอย่างเนืองแน่นเต็มสนามนะเชื่อว่าเต็มแน่นอนนะแม้จะไม่ใช่วันหยุดแล้ว อย่างวันก่อนนี่แบงคอกก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ต่างจังหวัดนี่แฟนๆ ดูเหมือนจะยังเนืองแน่นเหมือนเดิมนะในหลายที่อ่ะดูกันฮะคืนนี้มาสร้างความสนุกสนานอีกครั้งสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทย วันนี้ไปแล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า